ช่วงเวลาที่เบ็คแฮมอยู่กับ LA Galaxy เขาสร้างความเปลี่ยนแปลงมากมายครับ มนุษย์คนหนึ่งครับที่สามารถสร้างให้การแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งในประเทศที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากมาย เติบโตขึ้นมาอย่างมหาศาลครับหนึ่งในคนที่ปลุกกระแสให้ MLS กลับมามีชื่อเสียง กลับมาได้รับความสนใจจนถึงณปัจจุบันนี้ก็คือเดวิดเบ็คแฮมครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่า เป็นช่วงเวลาที่พิเศษแล้วกันครับเพราะว่าฟุตบอลลิสต้าของเราเนี่ยเดินทางมาถึง EP ที่ 800 ครับทุกคน เป็นตัวเลขที่ผมรู้สึกตกใจมากพอสมควรหลังจากที่น้องๆมาบอกว่าพี่เทปนี้เนี่ย EP ที่ 800 แล้วนะ มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆครับในตลอดระยะเวลา 3 ปีกว่าๆที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับนอกจากตัวผมตัวทีมงานแล้วอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟุตบอลลิสต้ามันเดินหน้ามาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังชื่นชอบและยังติดตามฟุตบอลลิสต้าผ่านทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับ หวังว่าหลังจากนี้ก็คงจะ ไล่เรียงกันไปเรื่อยๆเนาะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆจาก800เป็น900หวังว่าจะไปถึงในระดับ EP ที่ 1,000 ถึงตรงนั้นคงจะได้กลับมาขอบคุณจากใจจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปี 2023 นี้นะครับความสนใจในโลกของลูกหนังมันค่อนข้างจะแผ่ขยายไปหลากหลายประเทศนะฮะซาอุดิอาระเบียทำให้เห็นครับว่าการดึงบรรดาดาวดังเข้ามานั้นสร้างแรงกระเพื่อมความสนใจและเป็นการ PR ประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศของพวกเขาได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆและเช่นกันครับถ้าเรามองตัดไปที่สหรัฐอเมริกากับ Major League Soccer ณเวลานี้เนี่ยกระแสความนิยมชมชอบในตัวของลิโอเนล เมสซี่ก็แผ่กระจายไปทั่วประเทศเช่นกันครับ ผลงานของเมสซี่นี้ต้องยอมรับว่าเป็น Big Impact ต่อ InterMiami และรวมถึง Major League Soccer ด้วยเอาแค่ง่ายๆครับ InterMiami ก่อตั้งมา 5 ปีครับรอคอยความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจนเมสซี่ย้ายไปนั่นแหละครับพวกเขาถึงคว้าแชมป์ได้สำเร็จคอนคาเคฟลีกครับและเชื่อว่าคงจะไม่ใช่เป็น trophy เดียวครับของเมสซี่ภายใต้สีเสื้ออินเตอร์ไมอามีถ้าเราจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ก็คงไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามองย้อนกลับไปอีกครับหนึ่งในคนที่เคยสร้างปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่และถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมเจอร์ลีกซอคเกอร์นั้นได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนจนกระทั่งมาถึงยุคของลิโอเนล เมสซี่เนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปที่การย้ายทีมของเดวิดเบ็คแฮมครับที่ย้ายจาก RealMadrid มาสู่ LA Galaxy ณเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง Impact จากเบ็คแฮมทำอะไรให้กับ Major League Soccer ได้บ้างแล้วผลกระทบในวงกว้างในเชิงบวกมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะขนาดไหนวันนี้พาย้อนกลับไปครับถึงช่วงเวลาตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อเดวิดเบ็คแฮม ก้าวมาถึงสหรัฐอเมริกาและสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับเมเจอร์ลีกซอคเกอร์ติดตามไปนี่พร้อมๆกันนะครับ ผมว่าเรื่องพื้นฐานหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วล่ะนะครับเดวิดเบ็คแฮมการเติบโตขึ้นมาจากเด็กเยาวชนสู่ทีมชุดใหญ่กลายเป็นนักเตะดังกลายเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษจนความดังของเขาเนี่ยขยายวงกว้างไปนอกสนามครับไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จในสนามแล้วเป็นปีกขวาหมายเลข7ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษแต่การสร้างครอบครัวกับวิกตอเรียอดัมครับอดีตสมาชิกของวง Spice Girl ครับมันยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเดวิดเบ็คแฮมนั้นโด่งดังไปทั่วโลกบวกกับภาพลักษณ์รูปลักษณ์อันหล่อเหลาเอาการครับมันจึงทำให้ใครๆเห็นก็หลงรักซึ่งมันก็มาพร้อมกับคำปรามาส หลายสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะในช่วงที่เขาย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอยู่กับ RealMadrid ครับหลากหลายคำถามครับประมาณว่าจะช่วยอะไรได้มากน้อยขนาดไหนหล่ออย่างเดียวหรือเปล่าเป็นเซเลบริตี้ไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลสมาธิอยู่นอกสนามมากกว่าในสนามหรือเปล่าไอ้คำถามเหล่านั้นแหละครับมันมาพร้อมกับวันที่เขาย้ายมาสู่รังของราชันชุดขาวซึ่งเป็นยุคที่ฟลอเรนติโน เปเรสกำลังสร้างกาแลติกอสในยุคต้น 2000 ครับคลาคล่ำไปด้วยบรรดาซูเปอร์สตาร์เยอะแยะมากมายโรนัลโดซีดานโรเบโต คาร์ลอส ราอูล กอนซาเลส หลุยส์ ฟิโก้แต่ในวันเปิดตัวกับมาดริดครับในปี 2003 คำให้สัมภาษณ์ของเบ็คแฮมบอกว่าอันดับแรกที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือผมไม่ใช่ดารานะครับผมมาที่นี่เพื่อทำงานหนักให้กับทีมผมจะมีสมาธิและต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้กับทุกๆคนได้เห็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับเพราะว่าภาพลักษณ์ของเบ็คแฮมเนี่ยมันดูเฉิดฉายมันดูรูปหล่อดูเป็นคนดังดูเป็นเซเลบริตี้อย่างที่เขาพูดถึงกันแต่ถ้าลองคุยในเชิงของเหตุผลฟุตบอลจริงๆนะและถ้าถามโดยเฉพาะแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเชื่อว่าทุกคนรู้ครับว่าการเติบโตของเบ็คแฮมเนี่ยมันมาด้วยความอุตสาหะครับมันมาด้วยความมุ่งมั่นพยายามจากเด็กลอนดอนครับก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะเยาวชนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพยายามปีนป่ายขึ้นมาครับมันไม่ได้มา แบบโชคช่วยหรือโชคชะตานำพาแต่มาด้วยความสามารถความมุ่งมั่นความพยายามและพิสูจน์ตัวเองอยู่ทุกย่างก้าวนั่นหมายความว่าไอ้คำถามจากบรรดาผู้เกี่ยวข้องทั้งสื่อหรือแฟนบอลในลาลิกาสเปนไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับเบ็คแฮมครับเขาจึงพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวพิสูจน์ตัวเองครับให้ทุกคนยอมรับให้ได้ซึ่งถ้ามองด้วยความเป็นกลางครับเบ็คแฮมในสีเสื้อมาดริดไม่ได้ย่ำแย่ครับไม่ได้ล้มเหลวเพียงแต่ว่าบทสรุปในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยนะฮะการเป็นแชมเปี้ยนการคว้า trophy มันอาจจะไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องเท่าไหร่ซึ่งสุดท้ายระยะเวลาผ่านไป3ซีซั่นครับเสียงวิจารณ์มันก็เริ่มกลับมาอีกรอบแชมป์ก็ไม่ได้การเปลี่ยนแปลงก็มาถึงเพราะเมื่อประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสหมดวาระลงครับก็ต้องมีการเลือกตั้งประธานกันใหม่และคราวนี้มันเข้าสู่ยุคของรามอน กันเดรอนครับซึ่งบอกกันตามตรงครับการขึ้นมาเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดไหนก็ตามคนเป็นผู้นำก็ต้องการสร้างพื้นที่สร้างอัตลักษณ์ของตัวเองซึ่งกาเดรอนก็พยายามเลยครับพยายามจะทำให้ไอ้คำว่ากาเลกอสเนี่ยมันหมดไปครับเน้นในเรื่องเหตุผลฟุตบอลมากขึ้นเปลี่ยนโค้ชมาเป็นคาเปโลเติมนักเตะกลุ่มใหม่ๆเข้ามาเพื่อความสำเร็จในยุคของตัวเองและมันก็ทำให้โอกาสของเบ็คแฮมนั้นลดน้อยลงไปครับจนต้นปี 2007 นั่นแหละครับเขากำลังจะหมดสัญญาซึ่งพอเข้าสู่เดือนมกราคมครับตามกฎบอสแมนก็คือสามารถเจรจาพูดคุยกับสโมสรอื่นได้ครับซึ่งสุดท้ายคำตอบที่ออกมาก็ทำให้ทุกคนแปลกใจเพราะทีมที่คว้าตัวเบ็คแฮมไปได้ก็คือ Los Angeles Galaxy ครับการตกลงรายละเอียดขั้นพื้นฐานเนี่ยเสร็จสิ้นตั้งแต่ในช่วงต้นปี 2007 แต่เบ็คแฮมต้องเล่นให้กับมาดริดจนจบฤดูกาลนะครับซึ่งเขาก็ยังเต็มที่ครับพยายามทำให้ทุกโอกาสที่ได้รับนั้นสร้างผลงานให้ดีที่สุดและสุดท้ายเนี่ย RealMadrid เป็นแชมป์ลาลิก้าในซีซั่นนั้นนะครับ 2006-2007 แต่การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นครับถือว่าปิดฉากด้วยแชมเปี้ยนส์อำลาโดยที่ไม่มีอะไรติดค้างกันและประตูบานใหม่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐก็เริ่มต้นขึ้นกับ LA Galaxy ครับด้วยสัญญา 5 ปีเบ็คแฮมให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้บอกว่าการย้ายมาสหรัฐอเมริกาครับเหตุผลหลักคือเรื่องของฟุตบอลผมมาที่นี่เพื่อสร้างความแตกต่างมาที่นี่เพื่อเล่นฟุตบอลผมคงจะไม่บอกว่าการมาอเมริกาของผมเนี่ยจะทำให้เมเจอร์ลีกนั้นกลายเป็นกีฬาอันดับหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องยากมากๆครับซึ่งทุกคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าทั้งอเมริกันฟุตบอลบาสเกตบอลเบสบอลได้รับความนิยมมากกว่า Soccer แต่ผมจะไม่ตัดสินใจมาที่นี่ถ้าผมไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถสร้างความแตกต่างใดๆได้นั่นคือคำประกาศของเขาในวันที่เปิดตัวกับ LA Galaxy ครับและไม่ว่าจะด้วยคำวิจารณ์คำปรามาสใดๆนะครับเบ็คแฮมก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มสูบเหมือนเดิมด้วยทัศนคติที่ดีอยู่แล้วของเจ้าตัวนั่นแหละครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือการสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่มากๆครับไล่ตั้งแต่ LA Galaxy สามารถบรรลุข้อตกลงในการหาผู้สนับสนุนเพิ่มเติมมากขึ้นหรือมีสปอนเซอร์รายใหม่วิ่งเข้าหามากขึ้นหนึ่งในนั้นคือ Herbalife นะครับเป็นการเซ็นสัญญาระยะ 5 ปีครับพร้อมกับเม็ดเงินสนับสนุน 20 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐส่วนตั๋วปีของสโมสรนับหมื่นใบครับขายหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วแม้ว่าในช่วงครึ่งปีหลังของ 2007 นะครับเบ็คแฮมอาจจะสภาพร่างกายต้องรอพักฟื้นด้วยอาการบาดเจ็บแต่ทุกครั้งที่ได้ลงสนามครับเขาก็เหมือนยืนท่ามกลางสปอตไลท์เหมือนเดิมปี 2008 ครับเบ็คแฮมลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นและทุกครั้งในการลงสนามในการปรากฏตัวทั้งการดูสดๆในสังเวียนแข้งของแฟนบอลหรือการถ่ายทอดสดครับมันเหมือนทุกสายตาเนี่ยจับจ้องมาที่หมายเลข 23 บนสีเสื้อของ LA Galaxy เพราะชื่อของเบ็คแฮมเนี่ยแหละครับความสำเร็จประสบการณ์ความโด่งดังภาพลักษณ์ความเป็นสุภาพบุรุษและผลงานในสนามก็ไว้ใจได้ครับต่อให้จะมีช่วงเวลาที่ย้ายกลับมาในฐานะนักเตะยืมตัวนะครับกลับมาเล่นในยุโรปกับ AC มิลานแต่ทุกครั้งที่ลงเล่นในนามของ LA Galaxy เบ็คแฮมยังคงมุ่งมั่นเกิน 100% เสมอซึ่งผลงานมันก็จับต้องได้ครับเขาพาทีมคว้าแชมป์โซนตะวันตก 3 สมัยครับแล้วก็แชมป์ MLS ครับก็คือแชมป์ลีกประจำฤดูกาลเนี่ยอีก 2 สมัยลงเล่นทั้งหมด 124 นัดครับยิง 20 ประตูกับอีก 42 แอสซิสต์แต่ถ้ามองในเรื่องของปัจจัยนอกสนามนะครับช่วงเวลาที่เบ็คแฮมอยู่กับ LA Galaxy เขาสร้างความเปลี่ยนแปลงมากมายครับคริส คลายนะครับประธานสโมสรของ LA Galaxy เคยเปิดเผยบอกว่าไม่ต้องสงสัยใดๆครับเขามาที่นี่และทำให้เรากลายเป็นแบรนด์ระดับโลกเท่านี้ก็เพียงพอนะครับถึงการสร้างคุณงามความดีให้กับสโมสร ถึงขั้นว่าหลังจากเลิกเล่นแล้วนะฮะมีการสร้างรูปปั้นของเบ็คแฮมครับด้วยทองสำริดความสูง 9 ฟุต เพื่อบ่งบอกถึงความสำคัญและความเป็นตำนานอยู่หน้าสนามของสโมสรในปี 2019 และถ้าเราเจาะลึกลงไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนอกจาก LA Galaxy ที่ได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆแล้วนะครับจากการมาของเบ็คแฮมแต่แรงกระเพื่อมอย่างที่บอกนะครับมันค่อยๆกระจายออกไปเป็นวงที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นส่งผลกระทบต่อลีกสูงสุดของประเทศทำให้เมเจอร์ลีกได้รับความนิยมมากขึ้นและอาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดครับถ้านับจากในยุค 70 เป็นต้นมานั่นคือยุคเริ่มต้นครับซึ่งอเมริกานั้นพยายามโปรโมทลีก Soccer ของตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นโดยการดึงบรรดาซูเปอร์สตาร์มากมายครับอย่างฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์เปเล่โยฮันคราฟเคยย้ายมาเล่นที่นี่หมดครับและมันก็ทิ้งช่วงไปครับจนกระทั่งเบ็คแฮมเข้ามาแต่ในยุคของเบ็คแฮมเนี่ยมันดูเหมือนมีความยั่งยืนมากกว่าเพราะความใส่ใจความจริงใจความอยากจะทำให้ลีก Soccer ของอเมริกาเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้จริงๆแม้ว่าถ้าหากเปรียบเทียบกับกีฬาชนิดอื่นนะครับเมเจอร์ลีกนี่ตามหลังอีกหลายก้าวมากๆครับถ้าแหงนหน้ามองขึ้นไปครับความนิยมของคนอเมริกามันก็ต้องอยู่ที่ NFL เบสบอล MLB บาสเกตบอล NBA รวมถึงฮอกกี้น้ำแข็ง NHL ด้วยซ้ำ Soccer ยังเป็นเหมือนลูกไล่ครับและถ้ามองไปที่ตัวเรื่องรายได้เรื่องเม็ดเงินต่างๆเนี่ยจะเห็นความห่างแบบชัดเจนเลยครับอย่างเช่นในเรื่องของกฎเพดานเงินเดือนเนี่ยแหละครับ salary cap ในยุคก่อตั้งขึ้นมานะครับ Major League Soccer ในปี 1996 มาตรการเพดานเงินเดือนเนี่ยนะครับคิดออกมาเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่ละทีมสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักกีฬาเนี่ยไม่เกิน 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ณเวลานั้นถ้าเราเอาไปเทียบกับอเมริกันฟุตบอลครับ NFL เนี่ยตัวเลขมันกลายเป็น 178 ล้านเหรียญสหรัฐครับคนละเรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นครับในช่วงก่อนที่เบ็คแฮมจะมาเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับที่ทีมทีมหนึ่งนั้น จะลงทุนดึงบรรดาซูเปอร์สตาร์นั้นเข้ามาเพื่อจะยกระดับหรือเพิ่มความเข้มข้นให้กับการแข่งขันหรือเพิ่มความนิยมเป็นแรงดึงดูดให้กับแฟนบอลอย่างไรก็ตามครับ Big Impact หนึ่งอย่างที่เบ็คแฮมสร้างไว้ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎเพดานเงินเดือนเนี่ยแหละครับซึ่งเรียกว่ากฎนักเตะพิเศษหรือบางคนอาจจะ เรียกขำๆว่ากฎเบ็คแฮมก็ได้ คือฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับนำมาใช้ครั้งแรกในฤดูกาล 2007 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกับที่เบ็คแฮมย้ายเข้ามาเนี่ยแหละครับแน่นอนครับการออกกฎนี้มาเนี่ยเพื่อรองรับนักเตะใหม่อย่างเบ็คแฮมซึ่งว่าณเวลานั้นครับเขารับค่าเหนื่อยจาก LA อยู่ที่ 6.5 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี เกินครึ่งแล้วครับ ถ้าเทียบกับเพดานเงินเดือนตามกฎเก่าที่วางเอาไว้ก็คือ 10 ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือพูดกันง่ายๆก็คือ 6.5 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับ เผลอๆอาจจะเป็นค่าจ้างโดยรวมของทีมสักทีมนึงด้วยซ้ำต่อ 1 ปี แต่ปี 2007 ครับ เปลี่ยนแปลงตรงนี้เพื่อรองรับเบ็คแฮมและในรายละเอียดมันก็อธิบายอีกครับว่ากำหนดให้แต่ละทีมนั้นสามารถเซ็นสัญญานักเตะพิเศษได้ 3 คน ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มนักเตะพิเศษเนี่ยแหละครับเบ็คแฮมเข้าข่ายตรงนี้ และเงินที่ใช้ซื้อนักเตะกลุ่มนี้ครับก็คือการจ่ายค่าตัวเนี่ยจะไม่ถูกนำมาคิดรวมในบัญชีรายจ่ายครับส่วนในเรื่องของค่าเหนื่อยครับกลุ่มนักเตะพิเศษเนี่ยทางสโมสรสามารถจ่ายค่าเหนื่อยได้ตามต้องการตามตกลงได้เลยครับบางคนอาจจะได้แต่ระดับหลักล้านต่อปี แต่จะเอามาลงบัญชีรายจ่ายเนี่ยสามารถลดทอนลงมาเหลือเป็นแค่หลักแสนต่อปีครับซึ่งอัตราส่วนในการลดขึ้นอยู่กับแต่ละทีมครับในการยื่นบัญชีรายรับรายจ่าย สมมุติง่ายๆครับนักเตะ1คนย้ายไปอยู่ในทีมเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาด้วยค่าตัว 1 ล้านเหรียญดอลลาร์และได้รับค่าเหนื่อยปีละ 3 ล้านเหรียญดอลลาร์ประมาณนั้นไอ้ค่าตัว 1 ล้านเหรียญดอลลาร์เนี่ยนะครับไม่ต้องเอามาใส่ในรายจ่ายเลยครับยกให้เลยครับจับจ่ายได้เลย ส่วนค่าเหนื่อยในระดับ 3 ล้านเหรียญดอลลาร์เนี่ยก็อาจจะถูกลดทอนลงมาครับตามอัตราเปอร์เซ็นต์อาจจะลงบันทึกในบัญชีรายจ่ายครึ่งหนึ่งเป็นปีละ 1.5 ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้ครับเพื่อเป็นการขยายโอกาสครับขยายโอกาสให้บรรดาทีมในอเมริกานั้นสามารถมีแรงจูงใจในการดึงบรรดานักเตะชื่อดังนั้นเข้ามาสู่เมเจอร์ลีกซอคเกอร์มากขึ้น โดยมีเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยแหละครับเป็นหัวหมูทะลวงฟันเลย และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพอหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยโห big name หลายคนครับที่ย้ายมาเล่นอยู่ในลีกของสหรัฐรายตั้งแต่เทอรี่ องรีครับย้ายมาอยู่กับนิวยอร์กเรดบูลในปี 2010 ริคาโด กาก้ามาอยู่กับออร์แลนโดครับ 2014 เดวิดบียาแฟรงค์แลมพาร์ด อันเดรียปิโลย้ายมาอยู่กับนิวยอร์กซิตี้พร้อมกันครับในปี 2015 เช่นเดียวกับสตีเวนเจอราร์ดครับที่มาอยู่กับ LA Galaxy ในปี 2015 และต่อมาถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชครับที่ย้ายมาอยู่กับ Galaxy ในปี 2019 เวนรูนี่ก็เคยมาอยู่กับ DC United ครับในปี 2018 จนมาถึงยุคของ InterMiami ยุคนี้แหละครับที่กฎนักเตะพิเศษนั้นครอบคลุมถึงลีโอเนลเมสซี่เซร์คิโอ บุสเกตและจอร์ดี้อัลบามันเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่าการย้ายของเบ็คแฮมนั้นสร้างความยั่งยืน และทำให้เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานั้นได้รับความนิยมสูงขึ้นจริงๆ เป็นการปลุกกระแสขึ้นมาครั้งใหญ่เลยครับ ดอนกาเบอร์ครับ คนนี้เป็นผู้บริหารระดับสูงของ MLS นะครับ เคยเปิดเผยผ่านทาง New York Times เมื่อปี 2007 ครับ บอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า MLS เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมากกว่าครั้งไหนๆในประวัติศาสตร์ของเรา และมีความชอบธรรมมากขึ้นในอเมริกา หรือได้รับความนิยมสูงขึ้นนั่นแหละครับ เหตุผลก็เพราะว่าเดวิดเบ็คแฮมทุกมาตรการในธุรกิจของเราเติบโตเพราะเขา เราขายเสื้อ LA Galaxy ที่มีชื่อของเบ็คแฮมได้มากกว่า 300,000 ตัว ซึ่งถ้านับจากปีที่แล้วก็คือปี 2006 นะครับ มันเป็นยอดขายที่สูงขึ้นถึง 700 เท่า นี่ยังไม่นับของที่ระลึกจิปาถะอะไรต่างๆนานา หรือยอดขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ไปทั่วโลกมากขึ้น จากเดิมเนี่ยการต่อรองเม็ดเงินในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ค่อยมีปากมีเสียงเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน ทวีปอเมริกานั่นแหละครับที่เป็นลูกค้าประจำแต่พอมีเบ็คแฮมมาครับมันกระจายไปทั่วโลกในเรื่องของการขยายตัวแฟรนไชส์ครับนั่นคือการมีสโมสรเกิดขึ้นใหม่อีกมากมายถ้านับจากปี 2007 นะครับปีที่เบ็คแฮมมาเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยเมเจอร์ลีกมีสโมสรรวม2ภูมิภาคนะครับก็คือฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกแค่13ทีมเองครับแต่พอมาถึงณปัจจุบันนี้ครับปี 2023 สโมสรรวมครับทั้งฝั่งตะวันออกตะวันตกกลายมาเป็น29ทีมครับที่สำคัญคือแต่ละทีมก็มีความเข้มข้นมีการแข่งขันกันมากขึ้นพยายามสร้างสนามที่มันรองรับความจุของผู้คนมากขึ้นยอดผู้ชมก็เพิ่มขึ้นครับราวๆ 8.2% จากซีซั่นแรกที่เบ็คแฮมย้ายเข้ามาและถ้าหากนับภาพรวมครับที่เบ็คแฮมอยู่กับ LA Galaxy ทั้ง5ซีซั่นรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับยอดผู้ชมของ Major League สูงขึ้นแตะ 40% ครับค่าเฉลี่ยในสนามเนี่ยนะครับจากราวๆ 15,000 คนกลายมาเป็น 21,000 คนนอกจากนี้ครับ MLS ยังมองถึงผลระยะยาวจากการเข้ามาของเบ็คแฮมด้วยนั่นคือการมอบสิทธิในการสร้างแฟรนไชส์ทีมฟุตบอลของตัวเองด้วยราคาเพียง 25 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งทีมอื่นไม่สามารถลงทุนได้ราคาถูกแบบนี้นะครับแต่เงื่อนไขก็คือเบ็คแฮมจะสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ก็ต่อเมื่อเลิกเล่นแล้วเท่านั้นนั่นมันจึงเป็นที่มาของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยแหละครับหลังจากที่แขวนสตั๊ดในปี 2013 เบ็คแฮมก็ใช้เงื่อนไขนี้ทันทีครับก่อตั้งอินเตอร์ไมอามี่ขึ้นมากระโดดเข้าสู่เมเจอร์ลีกเต็มตัวในปี 2020 ซึ่งหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดไปครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการอะไรต่างๆนานาสุดท้ายเบ็คแฮมก็ใช้เงื่อนไขนี้จนได้ครับก่อตั้งสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ขึ้นมาในปี 2018 ขยับขึ้นมาสู่เมเจอร์ลีกเต็มตัวในปี 2020 แล้วก็กำลังสร้างแรงกระเพื่อม ในปีนี้แหละครับ 2023 ที่มีเลโอเนล เมสซี่โลดแล่นอยู่ภายใต้สีเสื้อชุดชมพูเนี่ยแหละครับดอนกาเบอร์ครับผู้บริหารระดับสูงของ MLS กล่าวย้ำอีกครั้งนะครับว่าเมื่อเบ็คแฮมเซ็นสัญญากับ LA Galaxy ในปี 2007 เขามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยให้เมเจอร์ลีกและกีฬาฟุตบอลเติบโตในทวีปอเมริกาให้ได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่า MLS ได้รับความนิยมและความสำคัญกับทั้งคนที่นี่และต่างแดนนั่นเป็นเพราะว่าตัวเขานั่นแหละครับเป็นคนที่ปลุกกระแสขึ้นมานั่นคือแรง Impact ครับของมนุษย์คนหนึ่งครับที่สามารถสร้างให้การแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งในประเทศที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากมายเติบโตขึ้นมาอย่างมหาศาลครับไม่ว่าจากนี้ครับ Major League Soccer จะขยับขยายออกไปในทิศทางไหนได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดเราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าหนึ่งในตัวแปรสำคัญครับหนึ่งในคนที่ปลุกกระแสให้ MLS กลับมามีชื่อเสียงกลับมาได้รับความสนใจจนถึงณปัจจุบันนี้ก็คือเดวิดเบ็คแฮมครับถือว่าเป็นการย้อนรำลึกครับในช่วงวาระครบรอบ EP ที่ 800 และด้วยกระแสของเมสซี่นี่กำลังโด่งดังเหลือเกินครับในสหรัฐอเมริกาเลยพาทุกคนย้อนกลับไปถึงจุดนั่นแหละครับว่าการที่เมสซี่ได้มาอยู่ที่อเมริกาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามาจากเดวิดเบ็คแฮมหรือเอาเข้าจริงอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำครับ เอามาฝากทุกคนนะครับคิดยังไงบ้างกับเรื่องตรงนี้นะครับแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากไว้ด้วยครับใครที่อาจจะดูมานานแล้วเฮ้ยยังไม่ได้กด Subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ยิ่งดีเลยครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand เราก็มีปุ่ม Super Thanks เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดขอบคุณได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ